ครับผมก่องกีตาร์หวาน วันนี้จะมาพูดคุยกับพี่วิทย์ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าคณะกรรมการที่นี่ครับสวัสดีครับพี่วิทย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ ก็มาอีกวันหนึ่งต่อจากคลิปที่แล้ว มีคนอยากให้ติดตามเรื่องเก่าๆผมว่าเรื่องเก่าๆก็ดีสิ่งที่ดี
ได้เลยครับ
แต่เอาเรื่องใหม่ๆดีกว่ามั้งนะเอาเรื่องใหม่ๆเรา
ได้ครับ
แต่จะพัฒนาไป ให้พี่วิทย์คุยให้ฟังแล้วกันนะครับ ครับเชิญครับพี่วิทย์
ก็ เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับนะก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนะก็ได้เดินทางมาเป็นการส่วนตัวแล้วก็ทั้งในราชการด้วยนะมาที่จะมาบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับนะโดยการที่จะปรับฐานเจดีย์นะครับให้ดูมีความมั่นคงและให้ประชาชนสามารถขึ้นไปได้เพราะตอนนี้เราห้ามขึ้นอยู่ นะครับนะเพราะว่ามันอาจจะทรุดลงมาได้
ชำรุดนิดหน่อยนะ
นะครับนะใช่ชำรุด
ซ่อมแซม
ทีนี้เนี่ยนะครับนะก็ กำลังรอคงจะต้องหลังปีใหม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเขาเดินทางมาเยอะไงนะครับนะแล้วนะครับนะในส่วนนี้ในตรงนี้เนี่ยนะครับนะจริงๆแล้วนะครับเราบอกว่าเรื่องเก่า อ่ามันก็ต้องเชื่อมโยงกัน เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เขามาที่นี่เนี่ยนะครับนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามาเพื่อที่จะขอโชคขอลาภขอพรขอบารมีจากหลวงพ่อแม้นจากองค์เจดีย์นะครับนะรวมไปถึงพ่อปู่สมิงคาแม่ย่าสมิงพรายนะครับคือพญาเสือโคร่งของเรา นะครับนะอันนี้ก็โดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆเมียนมานะประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พูดถึงขนาดนั้นเหรอ
ครับผมนะ
เยอะกว่าคนไทยอีก
อ่าก็เยอะมากนะครับนะแล้วก็ที่เขามาเนี่ยเพราะว่าเขา ได้โชคได้ลาภนะครับแล้วผมมีความเชื่อในเรื่องของนัด นะครับในเรื่องของเทวดานะพอมาแล้วเนี่ยเขาก็มาลงทรงบ้างอะไรบ้างนะแล้วน้องเมียนมาเนี่ยมาที่นี่เนี่ยจะลงทรงบ่อยที่สุดเลย นะครับนะตรงนี้ก็เคยลงนะครับนะตรงนี้ก็เคยลงนะเพราะว่าเขาลงมาจากหน้าพ่อปู่พญาเสือโคร่งแล้วก็มาที่นี่นะครับมามาลงทรงตรงนี้นะครับแล้วเขาก็ให้เลขให้อะไรกันอย่างนี้นะครับนะมันก็บอกว่ามันจะไม่เชื่อมโยงกันไม่ได้นะครับนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยเขาหลั่งไหลกันเข้ามานะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับนะเพราะว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่า เจ็ด แปด สิบ หก เจ็ด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่า มาเพื่อที่จะมาหาตัวเลขกัน นะครับแล้วก็มันก็มี หลายๆหลายๆหลายๆจุดอะที่เขาศรัทธา นะครับนะรวมถึงคนไทยด้วยนะครับนะที่มาเนี่ยนะครับนะแล้วก็ตรงนี้นะครับนะก็เริ่มที่จะมีการพัฒนาที่ค่อนข้างที่จะ ดูค่อนข้างที่จะเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับนะจากเมื่อหลายวันจากคลิปก่อนนะครับนะดูแล้วนะครับก็ยังไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่ามาณวันนี้เนี่ย
ละอาวุธสาตาขึ้น
ใช่ครับศรัทธาขึ้นแล้ววันที่นะครับนะวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเราก็จะมีการทำบุญ ทำบุญให้กับอ่าเนี่ยพ่อหลวงแม้นนะครับหรือหลวงตาแม้นผู้สร้างเจดีย์นี้นะครับนะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อ่า คุณดวนทำทำตอนไหนตอนเช้า
อ่าก็ครับนะคงจะประมาณนั้นนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะ
ตักบาตรตอนเช้าเป็นยังไง ถ้าใครมาได้ก็มานะครับอ่าสามสามเจ็ด
ใครมา อืม
ตอนเช้า
ใช่ผมนะครับแล้วก็มาร่วมใช่ครับทำบุญกัน
ทำบุญปีใหม่ทำบุญปีใหม่ที่องค์เจดีย์
ใช่ทำบุญปีใหม่ นะครับนะนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่บอกว่าอยากจะเชิญชวน นะครับนะแล้วนะครับนะในเรื่องของจุดนี้นะครับนะก็จะมีนะครับนะที่เขามีบางคลิปเขามาทำก็บอกว่ามีพญานาคอะไรเนี่ยครับนะดูแลรักษาฐานเจดีย์อยู่นะครับนะอันนั้นก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ว่าเราก็ในฐานะที่ผมนะครับนะก็เป็นลูกหลานที่วิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะครับนะเราก็บอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่บอก นะครับน่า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 เชื่อถือน่าเลื่อมใสน่าน่าพอที่จะประมาณได้ว่าน่าจะมีอยู่นะครับนะแต่ว่าอาจจะมีในลักษณะไหนมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าโบราณสถานส่วนใหญ่ก็จะต้องมีอยู่แล้วนะ
ครับ
นะครับนะนะครับนะอันนั้นนะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะก็ แล้วนะครับนะทุกวันนะครับนะก็มีน้องๆเนี่ยเขาอยากจะขึ้นไปด้านบนแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ได้จริงๆเพราะว่ากลัวว่ามันจะเกิดปัญหาแยกลงมาแล้วมันจะเกิดอันตรายทีนี้ในทางจังหวัดทางไอ้สภ.วิสัยเหนือเนี่ยเขาก็ดูแลพื้นที่อยู่เขาบอกอย่าให้มีเหตุการณ์ต่างๆที่มันไม่อันตรายกับผู้ไอ้นักท่องเที่ยวนะครับนะเกิดขึ้นนะครับนะเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับระมัดระวังนะครับนะอย่าง หลวงปู่แม้นเนี่ยนะครับนะก็ <laughs> เมื่อ เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยคุยกันเลยนะครับนะก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็มานะครับนะมาอธิษฐานขอให้ลูกชายเนี่ยสอบราชการติดนะครับแล้วก็ได้แล้วติดแล้ว <laughs> นะครับสอบราชการ
โอ้เยี่ยมเลยอย่างเงี้ยเยี่ยมเลย
นะครับนั่นแหละนะครับนะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะดึงดูดไม่ใช่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเขานะครับนะที่พอจะรู้ข่าวเขาก็จะหลั่งไหลกันมาขอบารมีนะครับนะพูดง่ายๆคือขอบารมีนะทั้ง องค์หลวงพ่อแม่นเองนะทั้งองค์เจดีย์นะครับที่ก็มาขอบารมีกันนะครับนั้นนอกเหนือจากจุดหนึ่งที่บอกว่าเป็นไฮไลท์นะครับนะของวัดเขาเจดีย์ณวันนี้เลย นะครับนะเป็นไฮไลท์เลยเป็นบอกว่าเป็นพระเอกเลยนะครับนะคนขึ้นมาในจะหนาแน่นมากถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่จะต่อคิวนะครับนะแต่ละสองแถวเลยนะครับนะยาวเป็นสี่ห้าวาเป็นเป็นร้อยนะครับในแต่ละแถวนะครับเพื่อที่จะ เข้าไป หา นะครับนะบอกว่า หาเลขเด็ด
มีโชคลาภ
เออหาโชคหาลาภนะ
แล้วก็มาไหว้ เจดีย์เก่า
อืม
ทรงคุณค่า
ใช่ไอ้นั้นในเรื่องของคุณค่าทางศิลปะนี่เราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะนะเพราะว่าเขามีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับนะในสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่แบบว่าต้นไม้ยังไม่รกไม่อะไรเนี่ยนะครับนะก็จะสวยงามมากนะพอเราสามารถขึ้นจากหลังพระใหญ่นะมองจากหลังพระใหญ่มาเนี่ยก็จะเห็นทัศนียภาพเห็นตะวันตกดินเห็นดวงอาทิตย์ส่อง ยามเย็นเนี่ยนะครับอย่างนี้นะครับนะโคลเพลอย่างนี้ก็จะแสงก็จะกระทบกับยอดเจดีย์จะสวยมากในช่วงนั้นครับนะแล้วก็แต่ว่ามันก็ติดเงื่อนไขอย่างที่เราได้พูดไปในคลิปก่อนๆคือว่า เจดีย์พื้นที่บริเวณนี้ตั้งแต่กองอำนวยการขึ้นมาเนี่ยเรายกให้เป็นพื้นเป็นป่าไม้ยกให้กับป่าไม้จังหวัดชุมพร
เป็นประมาณ
พอป่าไม้เนี่ยเขากันพื้นที่เป็นพื้นที่ป่าไม้จัดให้เป็นป่าไม้ชุมชนเป็นปอดของตำบลเนี่ยนะครับก็มีคำสั่งห้ามนะครับให้พระสงฆ์ขึ้นมาจำพรรษาบน บนนี้ นะครับนะถ้าขึ้นมาก็คือมาทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆได้ถอนหญ้าได้ดึงหญ้าได้แต่ต้นไม้ห้ามตัดห้ามแตะแล้วก็ห้ามจำวัดโดยเด็ดขาดคือห้ามอยู่อ่ะ ขึ้นมากลางวันตอนเย็นต้องกลับลงไป มันทำให้พื้นที่มันก็นะมันก็รกร้างขึ้นมามันก็กลายเป็นสิ่งที่เห็นเห็นกันในสภาพนั้นแหละนะครับนะในสภาพที่ดูแล้วมันคล้ายๆกับรกร้างอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าทิ้งร้างแต่จริงๆแล้วนะเราไม่ได้ละเลยถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันติดเงื่อนไขของป่าไม้เงื่อนไขทางกฎหมายต่างๆที่เขาบังคับอยู่ นะทำให้เราไม่สามารถที่จะขึ้นมา ดำเนินการได้นะครับ มีอะไรที่ก็ถามได้นะครับนะผมเล่าอย่างเดียวนี่ผมก็งงๆอยู่
เออฟังอยู่ฟังอยู่กำลังคนที่คนที่ให้ข้อมูลเรื่องที่สุดคือพี่วิทย์นะ
เออ เออ
เออมีคนมีคนถามในเพจเขาบอกว่า อยากให้ทาสี ไม่รู้พี่วิทย์มีความคิดเองไงมีคน คอมเมนต์ น่าน่าจะทาสี
จริง จริงๆแล้วนะ
น่าจะดูดีเขาว่าเงิน
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยอยากจะทำใหม่ทั้งหมดเลยนะคือตั้งแต่ฐานไปตั้งแต่เนี่ยตกแต่งทั้งหมดเลยให้มันดูสวยงามเป็นใหม่ขึ้นมาแต่ว่า ทางผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็คือท่านวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านก็บอกว่าขอให้เก็บความเก่านี้ไว้นะขอให้ขายความเก่าเพราะว่าเราตอนนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่วัดนะก็ตอนนี้ไม่ใช่วัดแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวนิเวศวัฒนธรรมอ่านะครับนะจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนิเวศวัฒนธรรมของจังหวัด
มันต้องคุณค่าอย่างต้อง เออ อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าขอให้เก็บความเก่าไว้นะขอขายความเก่านะเราอยากจะให้อยู่อย่างนี้แหละให้คนที่เขา มาเที่ยวณวันนี้เนี่ยเห็นเหมือนวันที่เขา
นะครับ
แชร์กันในวันแรก
ในวันแรก
ก็
ใช่ที่เป็นป่าที่ใช่ของเก่า
รักษาคง รักษาของเดิมไว้
ใช่
ตอนนั้นบรรยากาศที่มูลขังแบบนั้นน่ะ
วัน
ใช่ครับผม
คนหลั่งไหลมา
เย็นๆนะครับ
อืมก็หลั่งไหลมาเพราะความเก่าความแก่
เออ
แดดก็อ่อน
ความโบราณ
ใช่
ลมก็โยนลง
ก็คือทำฐานได้ครับทำฐานตอนนี้คือเราจะขุด
เราก็ฟังเพลง
นะเราจะขุดฐาน
กันไปบ้างนะครับ
นะแล้วก็ จะเก็บหินเหล่านี้ขึ้นมา
นี่ก็ประวัติของ
นะมาแปะใหม่
มาเป็น
นะให้กลายเป็นให้เหมือนเก่า
เขาเจดีย์แห่งนี้
พยายามที่จะให้เก่าที่สุดให้เหมือนเก่า ใช่แต่ว่าเราต้อง
ก็ได้แต่งขึ้นมา
กันดินไม่ให้สไลด์ออก
เมื่อไม่กี่วันนะครับ
จริงแล้วก็ขุดคานทำคาน
เราก็เรียบเรียง
แล้วก็เอาหินเก่าเนี่ยเก็บบริเวณนี้ขึ้นไปแปะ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 ไว้ห้าม
แล้วก็แต่งเป็นเพลงออกไป แต่ยังอีกเพลงหนึ่งนะครับกำลังเรียบเรียงอยู่
ห้าม ห้ามมีของใหม่คือบอกว่าห้ามให้ปูนใหม่โผล่ขึ้นมานะอย่างนี้นะครับนะอย่างนี้นะที่ท่านเห็นต้องไว้อย่างนี้
เป็นประวัติล้วนๆของ
แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าทาสีใหม่แล้วขัดใหม่ไม่ได้เลยไม่อนุญาต
เขาเจดีย์แห่งนี้ นะครับ ก็จะออกไม่
ไม่อนุญาตนะให้ไว้อย่างเดิมเนี่ยคือเหตุผลหนึ่งคือว่า
กี่วัน บรรดาพี่น้องมาก็คงจะได้ฟังเพลงใหม่
ทำไมนะเราถึงทำไม่ได้
นะครับ
ท่านถามว่าทาสีได้ไหมไม่ได้
ก็กำลังเรียบเรียงอยู่ให้มันชัดเจน
ติดกระจกไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งก็อย่างนั้นแล้วกัน
นะครับ ก็ขอสวัสดี
นะครับนะไว้อย่างนั้น
ซ่อมซ่อมแซมให้แข็งแรงได้
แก่บรรดาพ่อแม่พี่น้อง
ได้แต่ฐานอย่างเดียว
มิตรรักนักบุญทุกท่านนะครับ
ได้แต่ฐานนะครับนะคือเราปรับฐานให้มันคืออย่าให้ดินมันสไลด์ออกไป
อ้าว
นะว่าเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวขึ้นไปด้านบนเนี่ยเป็นพันคนเนี่ยนะครับนะเป็นพันท่านเนี่ยนะครับนั้นอาจจะแตกได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในขณะที่
ไอ้น้องน้อง น้อง มาแลก เงินนี้ นะครับ อ่าก็
หลวงปู่ท่านสร้างเนี่ยนะครับนะการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะสร้างโดยช่างชาวบ้านสร้างโดยลูกชายของท่านน่ะ
แลกไปห้าร้อยไปร้อย นะครับบรรดาน้องๆนะครับที่จะร่วมกันทำบุญก็
นะไม่ใช่วิศวกรสร้างนะ
ที่เป็นใบร้อยใบห้าร้อยใบพันก็มาแลกที่กองอำนวยการได้นะครับ
ไอ้ทีนี้เนี่ยเราสร้างแบบชาวบ้านเนี่ยคือเราสร้างไปทำไปเรื่อยๆนะ เออนะครับมันอาจจะ ด้านล่างมันอาจจะทรุดได้
เพื่อที่เราจะได้ร่วมกัน
สร้างสร้างไปตามงบแบบโบราณ
สร้างบุญสร้างกุศลร่วม
ใช่สร้างแบบโบราณเลย
มีเงินเท่าไหร่ก็ค่อยสร้างสร้าง
กัน
ใช่แต่ท่านก็ใช้
ไป
สร้างฐานเจดีย์ร่วมกัน
เวลาเร็วนะแค่สองสามปีนั่นเอง
โหถือว่าเร็วมากนะ
นะ
หรือสิ่งก่อสร้างต่างๆที่บนเขาเจดีย์แห่งนี้
เร็วครับ เพราะว่า ท่านก็ได้เงินจาก ผู้ป่วย ที่มารักษากับท่านเนี่ยท่านก็เก็บรวบรวมปัจจัย
ที่ได้นามว่า
ครับเป็นหมอยาครับแล้วแล้วก็พอมี
เป็นวัดร้าง สถานที่ดั้งเดิม
ผู้ป่วยมารักษานะบางคนที่เขาศรัทธาท่านเขาก็บริจาคเงินเข้ามา
และก็มีวัตถุโบราณหลายอย่าง
ช่วยกันสร้างนะ
ฉะนั้นเมื่อเรามาเห็นแล้วนะครับ
นั่นแหละคือเหตุผล นะครับนะ
เราก็ร่วมกันทำบุญสร้างฐาน
มีอะไรไหมพี่
อ่ะ
เจดีย์
ขอบคุณครับพี่วิทย์
ครับผม
เดี๋ยวค่อย
เพื่อเป็น
ครับเดี๋ยว
ค่อยค่อยคุยกันใหม่อีกทีหนึ่ง
สถานที่
เดี๋ยวนุ่นไปตรงนู้นนะที่พญาเสือโคร่ง
เคารพบูชา
ครับผมก็มาถึง
กัน ด้วยโดยไม่มีความนัดหมาย
จุดไฮไลท์นะของงานไอของไอแหล่งท่องเที่ยว
แต่อย่างหนึ่งอย่างใด
ที่เกิดขึ้น
แต่บรรดาพี่น้องทั่วสารทิศก็มาเจอกันได้มาพบกันได้
ครับจุดนี้นะครับนะจะเป็นจุดที่บอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับนะจะนิยมมากที่สุด
บางท่านก็เดินทางมาคนละจังหวัดแต่ก็มารู้จักกัน
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวน้องๆชาวเมียนมาหรือชาวพม่านะครับก็จะมาขึ้นมาขอโชคขอลาภขอพรกันตรงนี้
ที่เราเคย พบเคยเจอกันมาก่อน
นะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของนี่นะครับนะ นะล้วงไหนะครับหรือว่าจับไข่เสือเราเรียกว่าจับไข่เสือนะครับก็จะมีตัวเลขต่างๆอยู่
นะครับ นี่ก็เหมือนเป็นการ นิมิต ให้เราได้มาพบกันมาเจอกันมาร่วมทำบุญกัน
นะครับก็เป็น บอกว่า เป็นไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดนะแล้วก็มีการลงทรงทุกวันนะครับนะโดยเฉพาะน้องเมียนมานะครับน้องพม่าแต่ทั้งหญิงทั้งชายจุดนี้แต่ว่า
ที่ได้เงียบเหงาไปนาน ตั้งสี่ห้าสิบปี ฉะนั้นก็ หลวงพ่อ ก็ได้เปิดหูเปิดตาเปิดแสงสว่างให้บรรดาพี่น้องชาวพุทธเรา
ทางวัดเนี่ยนะครับนะทางคณะกรรมการ ของเราเนี่ยนะครับนะก็พยายามนะเราเราไม่อนุญาตนะครับนะ
ทั่วทุกพื้นที่ของเมืองไทย
เราไม่อนุญาตแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็จะมาตามความเชื่อ
ก็มากันครบหมดแล้วนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
แล้วเขาก็ ลงนะครับนะเขาก็ทำพิธีของเขาบางทีเราก็
มากันทุกจังหวัด แต่มาเป็นครอบครัว
นะรู้สึก บอกว่ามันอาจจะเป็นการที่ไปมอมเมาประชาชนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนะแต่เราก็ขัด
มาเป็นคณะ วันนี้ก็บรรดาพี่น้องมาจาก จังหวัดสุพรรณบุรี
ศรัทธานะพลังแห่งศรัทธาไม่ได้
ก็มาทอดผ้าป่านะครับ
นะพลังแห่งศรัทธาเพราะตรงนี้นะครับนะแล้วก็จะได้นะครับนะ
ให้กับ สถานที่นี่เพื่อที่จะ
เลขเด็ดเลขดีอยู่ตลอดเลยเขาก็จะเขียนให้เวลาเขาลงทรง
ได้สร้าง สถานที่ชำรุดทรุดโทรม
นะครับนะแล้วก็มีคนนิยมมามากที่สุดเลย
เป็นว่าฐานเจดีย์
นะครับนะนอกเหนือจาก
กุฏิที่ หารที่อยู่ทางด้านหลัง
หลวงปู่แม้นนะครับแล้วก็พระปางประธานพรด้านหน้ารวมถึงองค์เจดีย์นะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเยอะที่สุด
หลังคา มันก็รั่วมันก็คลุมไปหมด เพราะร้างมาตั้งห้าสิบปี
นะครับนะก็
สิ่งอย่างนี้มันก็ไม่คงทนถาวร
บอกว่านั่นแหละนะครับนะบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจะ
เหมือนกับว่าเราอยู่ดูแลทุกวัน
แยกนะครับนะระหว่างคลิปที่ผ่านมากับคลิปนี้ออกจากกันโดยเด็ดขาดเลยนะมันคงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับนะผูกพันอยู่กับ
ฉะนั้นบรรดาพี่น้องที่มาแล้วนะครับ เราก็ขึ้นไปกราบไหว้ บูชา จุดธูปจุดเทียนอธิษฐาน
โชคลาภนะครับนะในเรื่องของ บุญบารมีของแต่ละคนนะครับในเรื่องของโชคของลาภของการขอพรนะครับนะที่มาที่นี่อย่างที่ได้เรียนไปนะว่า
หลวงพ่อแม่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆที่มีอยู่บนสถานที่นี่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับนะเขาก็มาเพื่อที่จะขอบารมี
บรรดาพี่น้องอธิษฐานแล้วนะครับ ก็ไปปิดทอง
นะครับนะ คือเราก็ต้องเข้าใจนะว่าในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้
แล้วก็เดินไปทั่วๆ บรรดาพี่น้องที่จะเวียนรอบเจดีย์ก็เวียนได้นะครับ
นะครับนะมันก็ค่อนข้างที่บอกว่าประชาชนนั้นเขาก็
ในช่วงนี้ก็ให้เวียนข้างล่างไปก่อน
นะ ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะครับในเรื่องของการครองชีพต่างๆเพราะฉะนั้น
เพราะด้านบนมัน ชำรุดทรุดโทรม
นี่ก็เป็นหนทางหนึ่งนะครับนะที่จะ
มันพัง
ทำให้นะครับนะการ
บางด้านก็แตกร้าว
ความเป็นอยู่ค่าครองชีพของเขาดีขึ้นนะครับแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะก็ถูกกันนะครับนะบอกว่า
ก็ไม่กล้าให้บรรดาพี่น้องขึ้นไปเดี๋ยวมันจะยุบมันจะพังลงมาบรรดาพี่น้องก็จะบาดเจ็บ
ถ้าพูดเป็นร้อยนะมันน้อยไปนะครับนะเอาเป็นหลายพันคนหลายพันท่านนะครับนะที่ถูก
อีก แต่นั้นอีกไม่กี่วันนะครับ
รางวัลกัน
เราก็ดำเนินการก่อสร้าง
นะครับ ทีนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับนะที่
หาช่างผู้ชำนาญ
เราบอกว่า นะก็อยากจะเรียนท่านนะครับว่า
มาดู มาตีราคา
ในการที่เราจะท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่หรือในการที่เราจะ
ที่จะ ทำฐานเจดีย์อันนี้ให้มัน
ดูหรือฟังอะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับใช้วิจารณญาณ
สำเร็จเหมือนเดิม ในโอกาสข้างหน้า บรรดาพี่น้องมาใหม่ท่านก็จะได้ขึ้นบนเจดีย์แน่นอน
นะเพราะว่าเราจะตัดออกไปเลยมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้นะครับนั่นเราก็เห็นใจเขา
นะครับ ท่านจะได้ไปดูในเจดีย์
อย่างน้องๆเนี่ยนะครับเข้ามานะเขาก็ตั้งใจที่จะมาหาตัวลงตัวเลขกัน
มีอะไรอยู่บ้าง ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เราเคารพนับถือในพระพุทธศาสนาของเรา
แต่ว่าเราน่ะนะครับนะจริงๆแล้วคณะกรรมการเนี่ยไม่เห็นด้วยนะ
เราจะบอกมีนั้นมีนี้ก็บรรดาพี่น้องไม่ได้ขึ้นไปเห็นนะครับ
ที่จะให้ลงทรงหรือว่าจะให้มา ทำพิธีนะครับนะ
โอกาสหน้าท่านก็ได้ดูได้เห็นได้กราบไหว้บูชาแน่นอน
สื่อจิตวิญญาณต่างๆเราไม่ได้เห็นด้วย นะครับนะแต่ว่าเราก็ขัด
และท่านก็เวียนไป
พลังแห่งศรัทธาไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะครับนะต้องทางเพจนะครับนะก็ต้อง
ทางทิศตะวันตกนะครับ ที่เจ้าพ่อ เสือก็ดี
นะต้องต้องเข้าใจด้วย
กระต่ายก็ดี
<laughs> นะครับนะมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงนะครับนะ
เจ้าชายสิทธัตถะมีแม่นางธรณี
มีอะไรไหมพี่มีอะไรถามได้นะครับนะถามผมได้เลยผมจะตอบให้ทุกคำถามที่ท่านสงสัยแหละนะครับนะอ่านะครับนะ
นั่นก็เป็นรูปพันธ์ที่เรา ผมปั้นไว้ให้ นี้ นะครับเราก็มาร่วมกัน อนุโมทนา ปัจจัยที่ท่านบริจาคไว้ เราก็จะซ่อม สถานที่นี่ทั้งหมดนะครับให้สำเร็จลุล่วงไป และเราก็จะต้อง
สวัสดีอีกรอบนึงครับอ่า
ร้อยเมตรเราจะทำการ
ครับผม
สวัสดีครับ
แห่ตั้งแต่ถนน
สวัสดีครับ
ว่า
เพชรเกษมขึ้นมา
พี่น้องทางชาวคอนวาน
โดยประธานโดยผู้ว่าการจังหวัดหรือตัวแทน
อยาก ร่วมบูรณะ องค์เจดีย์
มาเป็นประธานในวันนั้น
หลังปีใหม่จะได้ตั้งต้นเงินมา
ก็ขอแจ้งให้บรรดาพี่น้องได้รับรู้รับทราบ
สมทบ คณะกรรมการ จะมาช่วยชีวิตอีกแรงหนึ่ง
นะครับท่านจะมาร่วมในการอนุโมทนาก็ได้
ครับต้องขอขอบคุณไปทางเพจแล้วก็ทางคุณพี่ด้วยนะครับนะ
หรือท่านไม่ได้มา
ครับผมครับผม
แต่จริงๆแล้วนะครับนะตอนนี้นี่ครับนะก็เรามีนโยบายนะครับนะที่จะเซาะนะครับนะ
ท่านก็ฝากทรัพย์ไว้ ในตู้บริจาค เท่าไรก็ได้นะครับ
ขุด ฐาน
ไม่ได้จำกัด
ทั้งหมดนะครับนะโดยใช้แรงงานมือนะครับนะใช้เครื่องจักรไม่ได้กลัวจะถล่มลงมา
การทำบุญ สิบบาทห้าบาทยี่สิบบาทได้ทั้งนั้น
กำแพง
ใช่ครับผม
ใส่ตู้รูปหนึ่งรูปใด
สุดนิดนึงอ่ะ
ใช่ครับเราต้องเซาะเสร็จแล้วเราก็จะ
ก็เหมือนกัน หรือว่าเรามีส่วนร่วม
ใช้ตะแกรงนะครับ
หรือท่านจะมาติดพุ่มผ้าป่า
ขึ้นไปแปะนะครับแล้วใช้ปูนลงแล้วก็ใช้
ในวันชอบวันงานประจำปีก็ได้นะครับเป็นอานิสงส์ทั้งนั้น
หินนะครับที่มีอยู่นี่ขึ้นไปแปะนะครับนะให้มีสภาพที่มันเหมือนกับ
นะครับส่วนผู้พระป่านะครับเราก็จะรวบรวมไว้
ให้เหมือนกับสภาพเดิมนะครับนะ คือให้ใกล้เคียงให้มากที่สุดคือให้ดูเก่าเหมือนเดิมนะหินก็ต้องเป็นหินเก่านะเพราะว่าเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าเลย
ที่จะทอดในวันที่หกกุมภาพันธ์ เพื่อจะได้ไปภาวนาถวายเป็น
นะครับนะท่านวิสาภูศรีรัตน์นะครับนะท่านบอกว่าขอให้เป็นให้มันเก่าที่สุด
ผ้าป่าสามัคคีเป็นของศพ และก็จะได้สร้าง
นะแล้วก็ห้ามให้ปูนใหม่ที่เราทำลงไปเนี่ยมันโผล่ออกมาต้องต้องหาหินเก่าๆเนี่ยบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมาทุบมาดับ
สถานที่บนนี้ ทุกสิ่งทุกประการนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับใกล้ๆเข้ามาทุกขณะ
มานะมาเรียงให้เรียบร้อยนะครับให้เหมือนเดิมให้ดูลักษณะใกล้เคียงที่สุด
ก็คือวันสุดท้ายของปี
นะแล้วตรงไหนที่พอที่จะซ่อมได้ก็ซ่อมนะแต่ว่าห้ามนะครับนะที่จะให้ของใหม่มันเข้ามาบดบังทัศนียภาพหรือว่าทำให้
วันที่สามสิบเอ็ดธันวา ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของปีหกห้า บรรดาพี่น้องก็จะเปลี่ยนใหม่
ความเก่าเนี่ยมันสูญสลายไปนะเราต้องไว้ให้เหมือนเดิมนะ
อีกไปคนละปี
อ่านะครับนั่น
พยายามรักษาคงเดิมไปให้ใ
ก็คือปีหก
ใช่รักษาไว้
ห้ได้มากที่สุด
ใช่ครับเพราะว่า
แต่นั้นวันสุดท้ายของปีเราก็จะมีการทำบุญตักบาตร
ถ้าเกิดว่าแหล่งท่องเที่ยวนะครับนะเป็นของใหม่นะครับนะเราก็คงจะไปสู้แหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆเขาที่วัดที่เขาสร้างกันเป็นพันๆล้านไม่ได้
เป็นวันสิ้นปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เพราะนั่นคือของเขาใหม่จริงๆแล้วก็ก็ดูสวยงามอลังการใช่ไหมแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่บอกว่าเชิงนิเวศวัฒนธรรมที่ท่านผู้ว่าท่านก็บอกกันนะครับนะ
ก็ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์ มาตักบาตร และมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ
ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่บอกว่า มันอลังการแล้วก็ดูสวยงามกว้างขวางที่สุด
ผู้มีพระคุณ ในช่วงเช้าเราก็จะมีการถวายสังฆทาน
แห่งเดียวในประเทศไทยณวันนี้นะครับนะที่อยู่ในป่าชุมชน
เพื่ออุทิศส่วน
ในป่าชุมชน
เป็นใช่ครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในป่าชุมชนแห่งเดียว
บุญส่วนกุศลให้กับหลวงพ่อแม่
ป่าเมืองเลยป่าเมืองเลยนี่
ในประเทศ ใช่แห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับนะที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับที่มีความสวยงามแล้วก็มีความน่าศรัทธาอย่างนี้ท่านก็อยากจะให้คงสิ่งนี้เราไว้นะครับนะเพื่อที่จะเป็นจุดขายนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานะครับนะต้องการทุกวันนี้นะครับนะมีผู้มาบริจาคปัจจัยเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ
นะครับนะอยากจะซ่อมสร้างบำรุง
บรรดา พี่น้อง
นะครับเราก็ต้องเก็บปัจจัยนั้นไว้นะครับนะเพื่อที่จะรวบรวมนะครับแล้วก็เอามาสร้างนะครับในบางส่วนที่ทำได้
ที่ เคารพนะครับ มีกี่วัด
นะครับต้องทำที่ทำได้เท่านั้นเพราะว่ามันผิดกฎหมายป่าไม้ด้วย
นะครับก็
นะครับนะ
คิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีกฎหมายควบคุมอยู่นะ
ผมมีกฎหมายควบคุมอยู่
มีครับมีกฎหมาย
เราจะมีการ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ป่าไม้
สวด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ชุมชน
ในช่วงเช้านะครับประมาณเก้าโมง
พาให้พี่ไปชี้จุดที่มันสึกหรอแล้วก็จุดที่จะซ่อมแซมนะครับ
นิมนต์พระมาเก้ารูป
ได้เลยครับได้
ที่จะมาเจริญ
ที่ซ่อมแซมนะครับที่เจดีย์คือผนังจะแตกออกมา
ขอส่วนบุญจากพวกเรา เราก็จะอุทิศ
ผนัง
ใช่
ส่วนบุญ
กำแพง
ครับนี่ในบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะไปถึงหลัง
ส่วนกุศลกรวดน้ำส่งไปให้ ในการรอบปีของเรา
ศาลาของ
นะครับก็ขอเชิญบรรดาพี่น้องที่มาได้ก็มา
รูปปั้นหลวงปู่แม้นนะครับนะเพราะว่ามันจากฝั่งโน้นนี่กำแพงไม่มีแล้ว
ที่ไกลก็ไม่ว่ากันท่านก็ไปที่ใกล้ๆเพราะในวันนั้นเขาก็ทำกันทุกพื้นที่
นะครับนะตรงนี้นี่เราจะต้อง ตัด บางส่วนออกนะครับและแปะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับขุดคานรอบ
มัน
ของ
มันจะพังลงมาที่เขาห้ามอ่ะที่ป้ายห้ามขึ้นฐาน
บรรดาพี่น้องชาวพุทธเรา
ห้าม
เจดีย์
นั้นที่นี่
ขึ้นก็คือตรงนี้แหละ
เพราะเพราะ
เราก็เตรียม
ครับ
ตรงนี้แหละครับเนี่ย
การไว้
เอ่อตรงนี้เสียหาย
อยู่ที่ด้านหน้านะครับ
ใช่ครับ
กลัวมันจะพังถล่มลงมา
ตอนนี้เต็นท์อะไร
ใช่ใช่
กลัว
ก็มาลง
ใช่
ประชาชนเอ่อจะได้รับ
ไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันตราย
บาดเจ็บอันตรายอ่ะ
อันตรายนะครับนะเพราะว่ามันมีกฎหมายควบคุมอยู่เขาบอกว่า
ในวันที่สามสิบเอ็ดธันวา เราก็จะดำเนินการ
ถ้าทำอะไรก็ตามหรือว่าเราจัดการ
และอีกประการหนึ่งนะครับ
ในการท่องเที่ยวต่างๆนี่ทำได้แต่
วันที่หกเอ่อยี่สิบหกมีเอ่อกุมภา
ต้องไม่มีอันตรายต่างๆที่เกิดกับนักท่องเที่ยวนะไม่เช่นนั้นนะครับนะทางผู้จัดการก็จะต้องมีความผิดิ
เราก็จะมีงานประจำปี ต ดทององค์พระใหญ่อยู่ด้านหน้า
นะครับนะตามพระราชบัญญัติอะไรเงี้ย
และก็จะเปิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปิดไว้นะครับห้ามขึ้น
สถานที่แห่งนี้ด้วย ปิดทอง
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะแต่ว่านะครับนะเราก็กำลังมีนโยบายและหลัง
เขาเอ่อพระเจดีย์ เมื่อก่อนเราจัดกันมาทุกปีนะครับปีนี้เอ่อเป็นปีที่ยี่สิบแล้ว
ด้านหลังจากปีใหม่เนี่ยนะครับนะเราก็คงจะต้องเริ่มนะเริ่มทำ ตรงนี้แปะนะครับทางนั้นก็อาจจะตัด
ก็มาเว้นไปสองปี
พวกบริเวณต้นไม้ออกอาจจะมีปิดนิดหน่อยนะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่จะเกลี่ยให้มันใกล้เคียงที่สุด
เพราะติดโควิด ทางการไม่ให้จัด เราก็ต้องหยุดไปตาม
นะครับนะจะต้องใช้ตัวเจียเจียบางส่วนออกนะครับแล้ว
ธรรมดาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นปีนี้ทางการก็เปิดโอกาสให้แล้ว
พยายามที่จะ เอาปูนลงแต่ว่าเราจะทำให้มันใกล้เคียงนะครับนะที่สุดนะครับนะทำมากไม่ได้
ที่เราจะจัดงานพิธีการ อย่างหนึ่งอย่างใดได้
อืม
นะทำมากไม่ได้นะครับ
แต่เราก็ต้องวางนะครับเพราะว่าโควิด
แต่ว่าหลังปีใหม่ซ่อมแล้วนี่ได้ขึ้นแน่นอน
มันยังไม่หมด โควิดก็เป็นโรคประจำถิ่นประจำชาติไปแล้ว
นะครับนะไม่ว่าอาจจะเป็นช่วงสงกรานต์ นะก็ได้ขึ้นนะครับ
เป็นหวัดธรรมดาไปแล้ว
อันนี้ก็
นี่ก็สาธารณสุขก็ได้
เป็นสิ่งที่ เราก็บอกว่าต้องขอขอบคุณนะครับนะทุก
บอกไว้อย่างนั้น แต่เราก็ต้องป้องกันตัวนะครับบรรดาพี่น้องที่มาก็มีผ้า
น้ำใจนะครับนะที่ท่านนะครับนะมีความเป็นห่วง ต่อ
หน้ากากอนามัยมีเจลล้างมือนี่ก็ถูกต้องแล้ว
พุทธสถานนะตรงนี้เราเรียกว่าพุทธสถานนะครับนะ
ตามที่เราปฏิบัติกันมา
ตรงนี้ในแหล่งท่องเที่ยวนะครับนะก็
ที่ผ่านมา
ถ้าใครมีเวลาก็
ก็บรรดาพี่น้องก็รู้จัก
วันที่สามสิบเอ็ด
ใช่ครับ
มามาร่วมทำบุญได้นะ
การป้องกันตัวแต่ละคนแต่ละคน
ตอนเช้าครับประมาณแปด
ทำทำบุญ
นะครับรู้สึก
โมงเช้า
เช้าทำบุญปีใหม่
ว่าดีมาก
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่าน
ที่บนเขาเจดีย์
ทำบุญให้กับดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่บนภูเขานะครับทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพญาเสือโคร่งไม่ว่าจะเป็น
ด้วย ที่มา แล้วก็ระมัดระวัง ในเรื่องส่วนตัวนะครับ ก็ขอขอบคุณ
หลวงปู่แม้นนะครับแล้วก็ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่สิงสถิตอยู่เจ้าที่เจ้าทางพูดง่ายๆภาษาปากใต้นะ
และบรรดาพี่น้องที่จะมา ในช่วงงานประจำปี
ครับผม
นะครับนะเราก็จะทำกันในวันที่สามสิบเอ็ด
ก็ขอเชิญนะครับวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงวันที่หกมีนาก็เก้าวันเก้าคืน
นะครับนะวันส่งท้ายปีเก่า นะครับนะแล้วก็ใน
ครับผม
เมื่อก่อนเราไม่ได้จัดนะครับ
เวลาประมาณ แปดนาฬิกานะครับแปดถึงเก้านาฬิกานั่นแหละนะครับ
ที่ผ่านมา
ขอเรียนเชิญนะครับนะ
เพราะด้านบนนี้ทางเขาเจดีย์นี้ก็
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับพี่วิทย์ครับขอบคุณ
เป็นวัดร้าง
ครับ
ครับ
เป็น
ผม
สวัสดี
ป่า
ครับ
ครับ
เป็นไพร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมที่ให้ข้อมูลครับ
เราไม่ได้คิดถึงและก็ไม่ได้เป็นหลวงพ่อ
ครับ
สถานที่เตรียม
แม่ ท่านก็รับรู้
ประรำไว้ทำบุญวันที่สามสิบเอ็ดครับตักบาตรตอนเช้าทำบุญเจดีย์
รับทราบอยู่แล้ว ว่าเรามีความ
ทำบุญปีใหม่ครับผม
ศรัทธา ที่จะมา